สวัสดีค่ะ
กูจะเปลี่ยนเป็นคำว่าไปยูเนียนไปแล้วกูก็เดินกันไป
สวัสดี
สวัสดีนะ
กินอะไรเยอะอะ
กินเหนียวหมูนะอุ้ยไม้หน้ากูพอง
สวัสดี
อีดอก
สวัสดี
ไม่มึงจะ
สวัสดี
มาแบบน้ำไป กูว่ากูแรงแล้วนะ
สวัสดี สวัสดี ตอนนี้อยู่กันครบเลยอ่ะเพราะแบบ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำอยู่คนเดียว
นี่ของพ่อ
ก็ เพื่อนๆมาเต็มเลยพอดีว่านอนอยู่ที่คอนโดแบบ
คน
เดือน40,000นะ40,000หรือ4,000
กินนะ
เออ อาบน้ำก่อนนะเพื่อนมาเต็มเลย
กะ น้ำจิ้มอร่อย
ยังไม่ได้อาบน้ำดี
ไม่มีถ้วยเหรอ
เสียงกูแอบเบายัง
หวานมากมึง ถ้วยยังไม่ล้างเลย
เพื่อนกินกันอยู่นะก็ยังไม่ได้แปรงฟันเลย
คิดถึงครูวิชามากกินข้าวเหนียวหมูในห้องเรียน
ใช่อะอุ้ย
บอกความจริง
เดี๋ยวกูไปชาก่อนนะ
กูไม่รู้ว่าพวกมึงจะมาเยอะกูจะได้เอาโนมิโนมา เอาบิงโกมา
บ๊ายบาย ตอนนี้พวกเราก็ตั้งใจเรียนนะคะ ยกเว้นหนู เนื่องจากยังไม่เปิดเทอมทีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว